สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกัน สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆ
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปี 2568 ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงดลบันดาลประทานพรให้ พี่น้องประชาชนในตำบลร้องวัวแดง จงพบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยความปรารถนาดีจากกระผม นายสวัสดิ์ คติกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง คณะผู้บริหาร ประธานสภา สมาชิกสภา ข้าราชการเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง และในโอกาสขึ้นปีใหม่ปี 2568 ทางคณะผู้บริหาร ประธานสภา สมาชิกสภา ทุกๆหมู่บ้าน ขอมอบความสุขและของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนทั้งตำบลร้องวัวแดง โดยการจัดสรรงบประมาณไปดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลร้องวัวแดงทั้ง 11 หมู่บ้าน ดังนี้
โครงการบริการรถรับส่งประชาชนตามหมอนัด โครงการก่อสร้างสวนสุขภาพ โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนด้วยการเลี้ยงผำ โครงการถังประปาพร้อมระบบ และโครงการก่อสร้างถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีตซอย 5 หมู่ที่ 1 โครงการปรับปรุงผิวจราจรด้วยแอสฟัลติกคอนกรีตหมู่ที่ 2 โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กซอย 1 หมู่ที่ 3 โครงการก่อสร้างไหล่ทางคอนกรีตเสริมเหล็ก จากหน้าตลาดไปถึงสามแยกข้างวัด และโครงการปรับปรุงผิวจราจรด้วยแอสฟัลติกคอนกรีตซอย 8 หมู่ที่ 4 โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ซอย 1 ซอย 2 ซอย 3 ซอย 4 และซอย 6 หมู่ที่ 5 โครงการก่อสร้างปรับปรุงพื้นผิวจราจรด้วยแอสฟัลติกคอนกรีต ซอย 3 ข้างวัดหมู่ที่ 6 โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กซอย 3 และซอย 18 และโครงการขยายเขตไฟฟ้าเข้าไปสู่ระบบน้ำประปาซอย 16 หมู่ที่ 7 โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กซอย 5 หมู่ที่ 8 โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กซอย 10 ซอย 19 และซอย 20 หมู่ที่ 9 โครงการปรับปรุงพื้นผิวจราจรด้วยแอสฟัลติกคอนกรีตทางขึ้นปากทางรีสอร์ท โครงการติดตั้งกล้อง CCTV แยกคันคลอง โครงการติดตั้งไฟแสงสว่างคันคลองหมู่ที่ 10 ทางขึ้นดอย และโครงการก่อสร้างสะพานเข้าหาบ้านประชาชนข้างรีสอร์ท งบประมาณชลประทาน โครงการปรับปรุงผิวจราจรจากบ้านร้องไปบ้านสันโค้ง โครงการก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์ และโครงการก่อสร้างรางระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กซอย 5 หมู่ที่ 11 และยังมีกิจกรรมส่งเสริมการศึกษา และพัฒนาอาชีพอีกมากมาย สวัสดีปีใหม่ครับ